เอาล่ะครับผมสวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองอยู่กันใน map เจ้า Gumdrop Candy Shop นะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันได้เลยก่อนจะไปรับชมก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่าลืมตั้งใจรับชมกันด้วยนะครับไปรับชมกันได้เลยจึ๊บเปิดมาถึงปุ๊บเราอยู่ในบ้านของเล่นนะครับทุกคนมีลูกโป่งมีลูกอมเต็มไปหมดเลยทุกคนและเจ้าตัวนี้คืออะไรล่ะเนี่ยโอ้โหฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเป็นกับดักของปีศาจโอ้น่ากลัวจริงๆเลยเราจะทำยังไงกันดีล่ะเนี่ยทุกคนโอ้โหตรงนี้เป็นเลเซอร์นะครับเราต้องหลบเลเซอร์ตรงนี้ต้องทำลายเลเซอร์ตรงนี้กดปุ่มปึ้งเรียบร้อยแล้วเลเซอร์ตรงนี้จะหายไปหรือเปล่าเนี่ยเราดูกันดีๆนะครับทุกคนว่าเลเซอร์จะหายไปไหมนั่นไงเลเซอร์หายไปแล้วยูฮูเราไปกันเลยดีกว่าโอ้เจ้า Gumdrop ใจเย็นมีการออกหน้ามาให้เราเห็นซะด้วยตรงนี้ให้เราเติม Robux นะครับทุกคนโอ้โหเราเติม Robux ดีไหมเราเติม Robux ดีไหมไม่เติมอ่ะดีที่สุดเราจะได้ตั้งใจเล่นแบบงดงามไงโอเคได้เลยไม่ต้องเติมนะเราเล่นกันอย่างงดงามเลยทุกคนตรงนี้เป็นลูกอมนะครับเหยียบลูกอมแล้วไปกันเลยดีกว่าเฟี้ยวไปเลยไปเลยไปเลยอุ่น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 กระโดดกระโดดจึงตรงนี้ให้เราเติม Robux อีกแล้วมี Robux เป็นกรงซะด้วยเอาไว้แกล้งเพื่อนได้นะครับทุกคนยูฮูเราไปกันเลยดีกว่าจืบตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้เป็นสะพานช็อกโกแลตแน่เลยน่ากินจริงๆเลยว่าไหมสตีฟใช่แล้วล่ะน่ากินสุดๆไปเลยเราไปกันเลยดีกว่ากระโดดพร้อมกันเลยนะทุกคนจึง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 เรียบร้อยเราผ่านมาแล้วตรงนี้เป็นเยลลี่เยลลี่เหรอเยลลี่ต่างหากล่ะให้เรากระโดดขึ้นไปนะปึ้งไปเลยสู่จุดสูงสุดตรงนี้ให้เรากระโดดเหยียบแผ่นอะไรแล้วเนี่ยแผ่นเหล็กเหรอเป็นแก้วเหรอแผ่นแก้วแน่เลยทุกคนตรงนี้ให้เราโหนจุกรูโหนกันเลยจืดจืดจืดไปเลยไปเลยถึงจุดหมายแล้วยูฮูเจอเพื่อนอีกแล้วเพื่อนจะบอกอะไรเราละเนี่ยเราไม่ฟังหรอกเราจะเล่นโอ้หล่นลงมาข้างล่างข้างล่างเป็นอะไรเลยเนี่ยเป็นอะไรเป็นอะไรโอ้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 ไปดูกันเลยดีกว่าเฮ้ยหรือว่าจะเป็นเจ้า Gumdrop คอยวิ่งตามเราหรือเปล่าทุกคนไปกันเลยดีกว่าโอ้ชัดเจนชัดเจนเลยมาเลยมาเลยมาเลยโอ้เราลืมเก็บกุญแจนะทุกคนโอ้โหเราต้องอ้อมไปไกลเลยก็อ้อมไปก่อนอ้อมไปก่อนกระโดดมาตรงนี้จึงเรียบร้อยแล้วเราก็ผ่านลูกอมผ่านอะไรไปเรื่อยเลยนะครับทุกคนเจ้า Gumdrop คอยวิ่งตามเรากลับมาแล้วเก็บกุญแจได้แล้วอย่านะอย่านะใจเย็นนะใจเย็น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 เราไปแล้วเราไปแล้วเราไปแล้วขอโทษขอโทษอย่าทำร้ายเราอย่าทำร้ายเราใช่แล้วนะอย่าทำร้ายเราอย่าทำร้ายเราเราขอโทษเราไปก่อนนะบ๊ายบายฟิวหล่นลงมาข้างล่างแล้วทุกคนข้างล่างนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นทางให้เราข้ามไปแล้วมีอะไรแล้วเนี่ยรางรถไฟเหรอน่าจะเป็นในถ้ำน่ากลัวแน่ๆเลยทุกคนในเหมืองแน่ๆเลยเราไปกันเลยดีกว่าห้ามหล่นลงไปในภูเขาน้ำแข็งข้างล่างเด็ดขาดเลยนะทุกคนไปพร้อมกันเลยไปพร้อมกันเลยจืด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 ไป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 อุ่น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 โอ้โอ้ตรงนี้มีเพื่อนคอยบอกทางเราอีกแล้วแต่เราไม่ฟังเด็ดขาดเลยเราไม่กลัวนะเราไม่กลัวเด็ดขาดเลยตรงนี้ให้เราหยิบบาซูก้าเหรอได้เลยมาเลยเจ้าเบบี้ Gumdrop มาเลยมาเลยเราได้บาซูก้าแล้วยิงเลยจึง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 ยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆมามามาเราเอาอยู่เราเอาอยู่มามามาไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่เลยโอ้มี barrier ป้องกันซะด้วยโอ้ลูกยิงแล้วสะท้อนยิงแล้วสะท้อนมาเลยมาเลยมาเลยจุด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 ยิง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 ปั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 งยิงรัวๆยิงรัวๆโอ้กระโดดกระโดดเราก็ต้องกระโดดเราก็ต้องกระโดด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 ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเราสู้ได้เราสู้ได้ทุกคนเราสู้ได้เราสู้ไหวจุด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 ยิงเลยปุ้งปุ้งเรียบร้อยยูฮูเราชนะแล้วไม่ยากเท่าไหร่เลยใช่ไหมล่ะทุกคนโอ้โหตัวนี้เป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้ให้เราเก็บบันไดแน่ๆเลยทุกคนเก็บบันไดแล้วก็มาปีนตรงนี้นะครับไปพร้อมกันเลยทุกคนตรงนี้มีให้เติม Robux ซะด้วยแต่เราไม่เติม Robux เราไปก่อนละแล้วมีถังขยะสองสีด้วยโอ้โหเอาไว้แยกรีไซเคิลแน่ๆเลยทุกคนใช่แล้วล่ะอาจจะเป็นเอาไว้แยกเพื่อรีไซเคิลน่ะใช่แล้วใช่แล้วเราไปกันเลยไปกันเลยตรงนี้ให้เราวางบันไดดีๆนะครับจื๊บตรงนี้เหมาะสมหรือเปล่าตรงนี้พอไหมตรงนี้พอไหมนี่นี่นี่เราต้องไว้ตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้นะนี่นี่นี่เรียบร้อยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยจืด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 กระโดดไปเลยใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าเล่นเกมนี้กันหรือยังนะครับทุกคนไปพร้อมกันเลยจืบกระโดดจึงนี่นี่นี่เราพัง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 จึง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 ตึงหล่นลงมาข้างล่างแล้วข้างล่างเป็นอะไรแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นหนามแหลมน่ากลัวจริงๆเลยเราต้องกระโดดเหยียบเยลลี่นะครับทุกคนกระโดดเหยียบเยลลี่แล้วข้ามไปกันเลยดีกว่าจืบจึงลอยขึ้นมาแล้วลอยขึ้นมาแล้วโอ้เจ้ากิมดอบอยู่ตรงนี้อีกแล้วโอ้โหน่ากลัวจริงๆเลยกระโดดไปเลยจึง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 ตรงนี้เป็นอะไรข้างล่างให้เรากระโดดเยลลี่แล้วจะผ่านไปได้นะทุกคนไปพร้อมกันเลยสาม สอง หนึ่งฟิวไปเลยจึงเรียบร้อยฉันว่าเรากระโดดมาได้ไกลแล้วล่ะทุกคนทำยังไงกันดีล่ะข้างหน้าเป็นแหลมน่ะข้างหน้าเป็นหนามแหลมน่ะแหลมสุดๆไปเลยล่ะเราจะทำยังไงกันดีเราจะต้องผ่านไปแล้วข้างหน้าก็เป็นโอ้โหเป็นพัดลมใบพัดขนาดยักษ์ไม่ให้เราข้ามไปง่ายๆเลยสิแต่เราจะไปอย่างง่ายๆ easy เลยไปกันเลยนะครับทุกคนจู้กระโดดแล้วจะทำให้เราไปเร็วขึ้นนะครับโอ้โอ้จะล่วงจะล่วงจะล่วงใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะจะล่วงแล้วจะล่วงแล้วโอ้เราผ่านมาได้แล้วไม่ยากเท่าไหร่เลยตรงนี้เรากดสวิตช์ปึ้งแล้วเป็นพัดลมให้เราลอยขึ้นไปจู้ลอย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 จึงเราผ่านมาได้แล้วเปิดประตูจึงตรงนี้เป็นหนามแหลมอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนกระโดดไปเลยจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าเราผ่านมาได้ง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะทุกคนยูฮูกฎของการเป็นนักล่าคือการไม่ผ่านไปข้างหลังนะครับไม่มองผ่านไปข้างหลังนะครับทุกคนโอ้ตรงนี้เป็นให้เราแข่งรถอีกแล้วทุกคนกับเจ้ากำดอบนะครับเรามาแข่งรถกับเจ้ากำดอบกันไปเลยมาเลยเราอยากเป็นนักแข่งรถมานานแล้วกระโดดเลยสาม สอง หนึ่งไปเลยอูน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 ไปเลยไปเลยไปเลยอูนอูนติดเทอร์โบจึง โอ้เทอร์โบเหมือนกันเหรอเพื่อนไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยอู้เราตีโค้งวงในเราแซงได้แล้วไม่ยากเลยไม่ยากเลยโอ้โอ้ตรงเลี้ยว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 อย่าล่วงนะอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้เราผ่านมาได้แล้วง่ายๆเลย easy easy เลยทุกคนไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้เลี้ยวขวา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 โอ้นี่ไงติดเทอร์โบอีกครั้งไปเลยฟิว ไปแล้ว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 นู่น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 โอ้โอ้ข้างหน้าเป็นเทอร์โบอีกแล้วข้างหน้าเป็นเทอร์โบอีกแล้วมาเลยมาเลยมาเลยฟิวไปแล้วอือเรามาถึงเส้นชัยแล้วใช่ไหมล่ะยูฮูเราชนะเจ้ากิมดอบนะครับเจ้ากำดอบนั่นเองเราชนะแล้วโอ้ไปกันเลยเรากดสวิตช์ตรงนี้นะครับตึ้งโอ้แล้วเราก็หล่นลงมาข้างล่างโอ้ข้างล่างเป็นอะไรล่ะเนี่ยโอ้โหเป็นห้องน่ากลัวจริงๆเลยมีหนามแหลมไปกันเลยดีกว่าสวัสดีเพื่อนสวัสดีไปข้างหน้าเลยนะไอเด็กน้อยอย่าไปกลัวอะไรทั้งสิ้นได้เลยได้เลยเราจะไปข้างหน้าแล้วไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเลยโอ้ตรงนี้เป็นหนามแหลมให้เราหลบหลบกันเลยหลบกันเลยจืบโอ้ไปกันแล้วไปกันแล้วไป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 แล้วโอ้ไม่ยากไม่ยากเลยไม่ยากเลยตรงนี้เป็นใยแมงมุมให้เราพังไปนะครับใช่แล้วใยแมงมุมให้เราพังไปพังไปเลยจึงเราหล่นลงมาข้างล่างแล้วล่ะแล้วจะทำยังไงต่อไปดีล่ะเราจะต้องข้ามหุบเขาน้ำแข็งนะครับไม่ใช่หุบเขาน้ำแข็งเด็ดขาดเลยเป็นหุบเขาลาวานะครับทุกคนน่ากลัวสุดๆไปเลยเราไปกันเลยดีกว่าตรงนี้มีใบพัดหนามแหลมด้วยโอ้โหไม่ให้เราผ่านไปง่ายๆละสิแต่เราใช้สมาธิเราจะผ่านไปได้อย่างง่ายๆเลยนะครับทุกคนจู้ฮู้เรามีสติเรามีสติกระโดดข้ามไปเลยจึงตรงนี้ให้เรารอลูกบอลหน่อยนะครับลูกบอลจะหมุนลงมาใส่เราทุกคนโอ้โอ้โอ้ลูกบอลไปแล้วเราไปกันเลยดีกว่าจืดจืดจืดโอ้นี่คงเป็นเพื่อนของเจ้ากำดอบแน่ๆเลยทุกคนปล่อยลูกบอลมาขัดขวางเราเหรอได้เลยเราจะหนีไปให้ได้คอยดูแน่นอนอยู่แล้วฉันจะปล่อยลูกบอลมาดักแกน่ะแกกระจอกได้เลยเราไม่กระจอกอย่างที่คิดหรอกนะเราจะผ่านไปให้ได้เลยคอยดูจู้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ่นกดปุ่มปึ้งเรียบร้อยตรงนี้เป็นอะไรล่ะเนี่ยสวัสดีเพื่อนสวัสดีเราต้องยิงบอสน่ะมาเลยมาเลยมาเลยเราอยากยิงบอสมานานแล้วเราอยากจะสู้กับบอสมานานแล้วมาเลยเพื่อนโอ้กลายเป็นแมงมุมแมงมุมแมงมุมตึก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 กระโดดหลบกระโดดหลบกระโดดหลบตึกตึกเราจะต้องผ่านในชีวิตเดียวให้ได้ผ่านในชีวิตเดียวให้ได้ตึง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 โอ้หายตัวหายตัววิชาวุบวับวุบวับวุบวับด้วยทุกคนโอ้โอ้ก้าวพริบตาเหรอก้าวพริบตาแน่ๆเลยมาเลยมาเลยมาเลยจึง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 โอ้เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์หลบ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 ดีๆนะครับยิงไปด้วยหลบไปด้วยดึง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 เรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่าทำอะไรเราไม่ได้ละสิเจ้ากำดอบกระจอกจริงๆเลยยิงซ้ำเลยยิงซ้ำเลยดึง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 โอ้มีชีวิตคืนชีพโอ้คืนชีพได้ยังไงกันยิงเลยยิงเลยดึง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 โอ้เราต้องกระโดดหลบกระโดดหลบกระโดดหลบจึงจึงจึงกระโดดหลบแล้วยิงไปด้วยโอ้โหวิชาฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับด้วยนะเนี่ยมีฟึบฟับฟึบฟับฟึบฟับโอ้ไปเลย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 โอ้กระโดดหลบกระโดดหลบกระโดดหลบเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระโดดไม่ทันแล้วกระโดดไม่ทันแล้วโอ้มาเลยมาเลยมาเลย ยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆโอ้ตรงนี้ให้เรากระโดดหลบอีกแล้วกระโดดหลบอีกแล้วยิงเลยจึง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 หายตัวฟุบฟับอีกแล้วหายตัวฟุบฟับอีกแล้วยิงเลยยิงเลยยิงเลยเราสู้ได้เราสู้ได้ทุกคนมาเลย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 เรียบร้อยยูฮูเราชนะแล้วยูฮู ระเบิดไปเลยสมน้ำหน้ายูฮูเราไปกันเลยดีกว่าทุกคนครับยูฮู เรามาถึงเส้นชัยกันแล้วล่ะทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฟิว